สวัสดียามเช้าครับวันนี้ผมพามาเดินตลาดสดลพบุรีครับระหว่างเดินไปก็สะดุดตากับบูธหนึ่งตอนแรกก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับแต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆถึงรู้ว่าเป็นบูธไก่สดและหมูสดโดย ซี พี นั่นเองครับอย่างที่รู้กันว่าไก่สดและหมูสด ซี พี เนี่ยเป็นเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพปลอดสารปลอดภัยสูงมากๆเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขามีภารกิจระดับจักรวาลกับ ซี พี Mission to Space ไก่ไทยจะไปอวกาศครับโอ้โหซึ่งเป็นการยกระดับมาตรฐานไก่ไทยไปอีกขั้นหนึ่งสู่มาตรฐานระดับอวกาศกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยด้านอาหารขั้นสูงสุดตามหลักเกณฑ์ความปลอดภัยด้านอาหารขององค์การนาซากันเลยทีเดียวคืออย่างนี้ครับการที่จะเอาอาหารขึ้นไปบนอวกาศเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่านักบินอวกาศต้องการอาหารที่มีความปลอดภัยสูงสุดผ่านการคัดเลือกอย่างถี่ถ้วนทุกขั้นตอนเพราะฉะนั้นการนำไก่ไทยขึ้นไปพิชิตอวกาศเนี่ยนับเป็นก้าวเล็กๆที่สำคัญสำหรับอนาคตอาหารของประเทศไทยด้วยนะครับเป็นจุดแข็งของคนไทยเรื่องการผลิตอาหารที่มีคุณภาพและความปลอดภัยสูงให้คนทั่วโลกได้รับประทานซึ่งบริเวณบูธเขาก็มีกิจกรรมทดสอบสารตกค้างทั้งจากเนื้อหมูและเนื้อไก่โดยวันนี้จะเป็นการทดสอบหาสารเร่งเนื้อแดงแล้วก็ทำการทดสอบหายาปฏิชีวนะในเนื้อหมูและเนื้อไก่นะครับซึ่งผลทดสอบออกมาไม่พบสารตกค้างทั้งในเนื้อหมูและเนื้อไก่ของ ซี พี ก็เป็นการยืนยันให้เห็นเลยนะครับว่าทั้งหมูและไก่สดของ ซี พี ปลอดสารปลอดภัยมากๆและนอกจากนี้ก็ยังมีการร่วมสนุกรับของรางวัลน่ารักน่ารักจาก ซี พี ด้วยนะครับเราก็ได้เป็นผ้ากันเปื้อนของ ซี พี มานะครับซึ่งบรรยากาศวันนั้นนะครับก็มีประชาชนพี่น้องชาวลพบุรีให้ความสนใจกันมากเลยทีเดียวเป็นการเดินตลาดที่ได้ทั้งความสนุกและความรู้ไปเต็มๆเลยครับและเพิ่งรู้เลยนะครับว่าไก่สดหมูสดของ ซี พี ที่เรากินกันทุกวันนี้มาตรฐานเดียวกันกับที่เขาส่งไปให้นักบินอวกาศกินกันเลยแหละครับไม่ต้องไปอวกาศก็สามารถกินหมูและไก่ที่ได้คุณภาพระดับอวกาศในส่วนของหมูก็เช่นเดียวกันนะครับ ซี พี เขาก็เอาใจใส่เรื่องคุณภาพและความปลอดภัยเป็นพิเศษเพราะหมูสดจาก ซี พี สดใหม่ทุกวันปลอดภัยจากสารเร่งเนื้อแดงและยาปฏิชีวนะครับใครที่มาเดินตลาดนี้ก็อย่าลืมมาเลือกซื้อไก่และหมูคุณภาพจาก ซี พี ของที่นี่สดสะอาดปลอดภัยแน่นอนครับเอาไปทำอาหารกินได้อย่างอร่อยและสบายใจหายห่วงเลยวันนี้แอดก็ซื้อกลับไปอย่างละสองโลนะครับเดี๋ยวเอาไปทำเมนูอร่อยๆวันนี้ทำเมนูง่ายๆครับเชื่อว่าหลายคนคงต้องชอบแน่นอนนั่นก็คือกะเพราหมูสับไข่ดาวนั่นเองโดยใช้หมูสดปลอดสารจาก ซี พี ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหน่ากินไหมครับเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ